เฮ้ยกูว่ามีแววอีกสองผ่า
มา ใช่ไหมเฮ้ย
มันกำลังนี่
มา
ห้าดาว
ไงไป
มือ
ห้าดาว
ก่อน
มือมือ
ห้าดาว ห้าดาว
หาจิบังราเมงโผล่มาว่ะ
ไอ้เชี่ยพี่บัง เฮ้ย
เฮ้ย
ห้าดาว
เหี้ย
ห้าดาว
ห้าห้า
เปี้ยงไอ้เชี่ยมึงอีกแล้วไอ้เลดอัพทำพิษเฮ้ย
เฮ้ย
มามา
เฮ้ย
เฮ้ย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 
มามามา
ห้าดาว ห้าดาวเปี้ยงไอ้เหี้ย
มา ขอ
ไอ้เหี้ย
กูจะรู้อ่ะ
ไอ้ ตรงนี้ไม่น่าต้องรอเดี๋ยวไปรอลุ้นไอดีหลัก ปึ๋ง ใบแรก ไม่พา ใบที่สองเงียบกิ๊บ ใบที่สามก็ยังเงียบอยู่ เอ้ยอ่ะอ๋อถูกละ สี่เฮ้ยสี่พาห้าดาว ห้าดาว คุยเหี้ยตัวแจกไอ้เหี้ยตัวแจกไอ้สัตว์
บัว ล่าง
ทุเลศ
เฮียโคตรแย่เลย
ไอ้เหี้ย เหลือห้าใบขออีกสักตัวนึงแล้วกันผ่าหนึ่ง ไม่โลภไม่โลภเงือกแสงก็พอ
อะไร
เห็นไหม
อะไรไม่โลภอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มันมีด้วยเหรอคนเปิดสายมือแล้วไม่โลภ
เออไม่โลภจริงโอ้โหไอ้เหี้ยเรียบร้อยไอ้เหี้ย
เรียบร้อยไม่โลภ
ไอ้เหี้ยทุเลศไอ้สัตว์
จบแล้วครับนาย
โอ้โหไปจบแล้วครับนายจริง
ทุกอย่างด้วยความรวดเร็ว
โอ้โหซามูไรมึงอีกแล้วหน้า
ไป เร็วเร็วเร็วเดี๋ยว
แลกก่อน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 
เล่นหมด
แลกก่อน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 
เดี๋ยวตอนนี้มันกำลังย่อยแล้วคัมภีร์มันกำลังโดนย่อยแล้วต้องรีบอัดเพิ่ม
โอ้ยเชี่ย เออ
ต้องอัดเพิ่ม
โหทำไมมันแลกได้ทีละตัววะทุเรศจัด
ถ้ามันอิ่มปุ๊บนี่มันมึงต้องป้อนมันใหม่เลยนะ
เออ
ไป
โอ้ได้ไปตั้ง900ไป
ลุยลุยลุย
โอ้
10 ใบ
เหี้ย
ไป
ได้เวลาแล้วว่ะ
ได้อีกใบปะ
เร็วเร็วเร็ว
โอเค
เร็วเลยเร็วเลย
อ่ะ
ไม่
ได้ใบเดียว
อ่ะอ่ะ
มีเหี้ยอะไรแล้ว
เฮ้ยพี่เราลืมไอ้นั่นว่ะรีเจนใบเดียวไปปรึง
อ่ะ
ไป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 
ฮอลัสมึงเกลือไปเรียบร้อย
เออไอ้เหี้ย
เท่ากับ
ไปอัด
นี่ก็ใบไปปรึง
อัด มึงอัดอัดอย่างเดียวมึงอัดไปอัดให้มันยุ่ง
รอพาย
มา สองแล้ว เฮ้ย
โอ้ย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 
พาห้าดาวห้าดาวห้าดาว
ดีเค
โอ้ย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 
ห้าดาวไอ้เหี้ยเอ้ยตัวไอ้เหี้ยแม่งไอดีเก่าด้วยไอดีเมื่อกี้ก็เพิ่งได้ทุเรศจัดเกมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแจก ไปไป ไปไป เฮ้ยไม่แจกเมื่อกี้ไม่แจกมีขึ้นนิ้วอยู่
ขึ้นนิ้วเพราะผมไม่ได้ไอ้นี่พี่ไม่ได้กดเปิดมัน
ไป มันยังไม่ได้ซ้ำ
ไม่ได้กดอัญเชิญอะ
อัดไปอัดไปให้มันร้อนๆนะ
เฮ้ยกูว่ามีแววอีกสองผ่า
มา ใช่ไหมเฮ้ย
มันกำลังนี่
มา
ห้าดาว
ไงไป
มือ
ห้าดาว
ก่อน
มือมือ
ห้าดาว ห้าดาวไอ้เหี้ย
คอนมืด
แบงค์สมุดเฮ้ยโอเค
คอนมืด
ธาตุมืดอย่างดี
โอเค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 
เฮ้ยตรงเลดด้วยตรงเลดด้วย
คุยนิวอ่ะ
ไปไปต่อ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 
ไป เอาแล้ว
เอา ไปอีกสองผ่า
ขอสามผ่าเลยไม่โลภไม่โลภ
โอ้ย
โอ้
อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ให้สองขอสามนี่มันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์เหรอนะเพื่อน
<laughs> โอเคขอสองก็ได้ขอสอง เฮ้ย
เหมือนมึงทำขวานตกบ่อน้ำอ่ะแล้วมีเทวดาขึ้นมา
<laughs>
อุ้ย
กูให้ขวานสองอันมึงเอาปะไม่เอาอยากได้สามอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่พอใจอีก
ไอ้เหี้
มึงทำตกวันเดียวแท้
เอาแห่ไปทอดเลย
เฮ้ย5
มา
เออเนี่ย
ดาว 5 ดาวเปี้ยงเปี้ยงอุ้ย
ดีเค ดีเค ดีเคอุ้ยห้าดาว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ใช่เฮียธาตุมืดกระจอกแต่
เอ้ยเดี๋ยวตัว
เกือบแล้วแล้วแม่งท่ายืนนี่คือแบบ
โอ้ยตัวใหม่ไอ้เชี่ยกูมีแล้ว
ไป
ไอ้เป็นไอ้นั่นด้วยโอเคไม่พี่มันเป็นไอ้นี่ร่างแปลงอะ
มันนิวอยู่ อ๋อไปไป
เอาไปเอาไปเอาไปพาไปพา
ไปไปไป โอ้ยมึงได้คอร์สมาแล้วคอร์สก็ใช้ได้แล้ว
ใช่พี่ แต่ของเงินแสง ของเงินแสงตัวหนึ่ง อยากได้ ไม่5 ดาวก็ได้ขอโอ้ยเหี้ยก็ดีนะเนี่ย
เอาฟินิกซ์แสงไปเลย อาร์คแสงอีกทีไป
เออก็ดี
คอร์สเท่ๆไป
เฮ้ย10 ใบแล้วพาหน่อยฮัลโหล
เบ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 เดี๋ยวเสกให้หนึ่งผ่า
พาเอ้ย 5 ดาว
มา
นี่
5 ดาวเปี้ยงเปี้ยงไอ้เชี่ยลิ้นมืดไอ้เชี่ยเอ
นะ ลิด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 ้
ยสัตว์มีแล้วด้วย
ไปต่อไปต่ออัดอัด
เย้
ไอ้เชี่ยเอ้ย
อัดไป
หาจิบังราเมงโผล่มาวะ
เออ ไอ้เชี่ยพี่บัง เฮ้ย
โอ้
อุ้ย
5 ดาว
ยพา
เหี้ย
5 ดาว
ห้าห้า
เปี้ยงไอ้เชี่ยมึงอีกแล้วไอ้เชี่ย
คอนมืดซ้ำซ้ำ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ต้องย่อยทำเลยปั้นได้สองตัวเลย
โอ้โห โอ้โห rate up ทำพิษเอ้ย
มา
โอ้ยโอ้
เฮ้ย
มามา
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
5 ดาว 5 ดาวเปี้ยงไอ้เหี้ย
มามา มา ขอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูจะรู้อ่ะ
ไอ้เหี้ย rate up ทุเรศจัดไอ้สัตว์เอ้ย
ว่าไงจ๊ะอยากได้หนูไม่ใช่
อ้าวมัน ก็ตรงเรียนไง
โอ้โหไอ้เหี้ย
เหรอจ๊ะ
ไอ้เหี้ยโอ้โห คุยเอ้ย
วันนี้ได้ข่าวว่าอยากได้กูไม่ใช่เหรอนี่กูมาแล้วสามตัวเลย
โอ้โห โอ้โห
เน้นเน้นกับว่าเน้นเน้น
ไอ้เหี้ยโอ้ไปทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวไอ้สัตว์ โอ้โห
เฮ้ยตัวนั้นหน้าตัวละครเท่ดีเว้ย
เอามากูจะรอด
ตัวนี้หรือเปล่า ไอ้เหี้ย
เออเนี่ย
ไอ้นี่เท่จริง เอ้ยหรือว่าไม่มีวะ ไม่มีมั้งเนี่ย
ไม่มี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 
อ๋อไอ้ร่างนี้ มันของ collab อะไรนะผมลืม ดูแป๊บ
ไม่รู้พอแลบล่าสุดอะ
ดูวิเชอร์
ทำไมก็ดูตรงนี้ไม่ได้
วิเชอร์
The Witcher ใช่ไหม
วิเชอร์
โอเคถ้า The Witcher ก็ไม่มีเอ้ย ไม่มีเหรอวะ ไม่มีใช่ไหม แป๊บนึงนะ
อืม
โอ้โห ไอ้เหี้ย rate up แม่งทุเรศกูไม่น่ากดเพิ่มเลย
เฮ้ยแต่โอเคแล้ว
โอเค เดี๋ยวเอ้าแล้ว
ห้าดาวพาย
The Witcher อ๋อเป็นไอ้นี่ชิลีโอเคไม่มี ใช่ไหมชิลีอยู่ไหน โห แสงมืดอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะ มึงออกเหี้ยอะไรตัวเหี้ยนี่ เดี๋ยวผมทำให้กิวตื่นตระหนกหน่อยแล้วกัน
ไง
กด skip ไม่ได้ด้วย โอ้โห เฮ้ยเหี้ย3ตัวไอ้เหี้ย ไอ้มึงมาตรง rate เหี้ยอะไรตรงนี้วะไอ้เหี้ยเฮ้ย โคตรเหี้ยเลย
โคตร
เดี๋ยวกูจะไปยืนหน้าโปรไฟล์กูด้วยไอ้สัตว์3ตัวแม่งเลยหรือว่าเดี๋ยวมันจะแจกไอ้ตัวนี้ ออกมาเป็นตัวฟรีวะไอ้เหี้ย
ได้ข่าวแว่วๆเหมือนกันนะ
อุ้ย
ชีวิตโคตร dark เลย นากูโตฟรีคือการตัวครับ